กาซู เนเนเนอาเน เอวายายันโตซาซัน Move beyond intention to believe ก้าวไปให้ไกลกว่านั้นค่ะ มากกว่าเจตนาที่เราเชื่อ ก้าวไปให้ถึงค่ะ เกินกว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อ เคยพบ เคยเห็น เคยสัมผัส ขีดจำกัดเราไปได้มากกว่าการถูกตีกรอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเดิมๆนะคะทุกท่าน สิ่งที่เรายึดติดอัตตาตัวตนเก่า จะเป็นความเชื่อที่ถูกใส่มาค่ะ จากครอบครัว จากสังคม จากความคิดที่ท่านเคยมี รู้ไหมว่ากระเทาะออกมาเลยค่ะ พุ่งทะยานออกมาและก้าวไปให้ถึง ลงมือทำ ปักหมุดโฟกัส ตั้งใจลงมือทำ ทำอย่างต่อเนื่องด้วยหัวใจที่ดี แล้วพัฒนาตนเองไปทุกๆด้าน ท่านสามารถทำได้ เราทุกคนมีศักยภาพมากพอเพียงแต่เราเชื่อแค่ไหน เราลงมือแค่ไหน เราไว้วางใจแค่ไหน เราทำต่อเนื่องแค่ไหน เราทุกคนจะได้ในสิ่งที่คู่ควรเริ่มต้นจากความเชื่อ เราเชื่อว่าเราจะได้อะไร เราเป็นอะไร เราคู่ควรไหม มันก็เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วเราก็ไปให้มากกว่านั้นค่ะ พี่ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ช่องนี้ค่ะ Varrynn Tarot ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆมากมายทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดี ฝากกดติดตามช่องนี้และอีกหนึ่งช่องด้วยของโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์นะคะ ช่วงนี้โค้ชจะทำแบบคลิปสั้นๆ ให้พลังใจ แล้วก็มอบความเชื่อมั่น ดึงศักยภาพของทุกท่านมาค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดค่ะทุกอย่างเลยนั่นคือการลงทุนและกระทำกับตนเอง อยากเป็นสิ่งไหนอยากได้อะไรอยากมีความสัมพันธ์แบบไหน อยากได้ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแค่ไหน รู้สึกแบบนั้น แล้วเป็นแบบนั้นทำตนเองให้คู่ควรค่ะ สุขสมหวังดังที่ทุกท่านคู่ควร ฝากกดติดตามทั้งสองช่องนี้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ